สวัสดีค่ะ JK มาแล้วค่ะทุกท่านมาพร้อมกับรถยนต์สวยๆนะคะ ดูแม็กนะคะทุกท่านสวยมากๆเลยนะคะ ถูกใจแอดมินค่ะอยากได้แม็กเขาอีกแล้วนะคะ สวยมาก โตโยต้าอัลติสนะคะ รถปี 04 ค่ะ คันนี้ราคา 79,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาด้วยนะคะ กระจกไฟฟ้า เครื่องเกียร์ดีค่ะ แอร์เย็นฉ่ำ เชื้อเพลิงนี่ใช้ 2 ระบบเลยนะคะ ประหยัดมากๆค่ะทุกท่านด้วยระบบแก๊สและน้ำมันค่ะ ภายในสวยๆ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะคะ คอนโซลหน้าสวยพวงมาลัย power แอร์เย็นฉ่ำพื้นที่ใช้สอยกว้างๆเลยนะคะ แผงประตูสวยๆค่ะทุกท่าน โดยรวมแล้วสวยพร้อมใช้นะคะ ราคา 79,000 บาท น้ำมันแก๊สค่ะ 2 ระบบ ภาษีพรบปี 66 นะคะ โตโยต้าอัลติสปี 04 ค่ะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ อยากเดินทางไปดูนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดนครปฐม อยู่แถวไร่ขิง 32 นะคะ ส่วนเบอร์ติดต่อผู้ขายนะคะ แอดมินก็ได้ใส่ไว้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ สามารถโทรไปคุยสอบถามเพิ่มเติมกันได้โดยตรงนะคะ และนัดหมายไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองได้เลยนะคะ แอดมินเพียงมาแนะนำค่ะ ส่วนรายละเอียดและเบอร์ติดต่อใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยเลยนะคะ ตอนนี้ต้องลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ